สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ คุณแม่ก็ แบ่งปันนะคะแบ่งปัน วันนี้มีไลฟ์สดไหมซันเดย์
วันอังคารมี
มีใช่ไหม
ครับ
วันนี้มีไลฟ์สดอยู่นะคะ มีไลฟ์สดเตรียม F สินค้า ราคาถูกถูกกันนะคะ เตรียม F สินค้าราคาถูกๆกันนะคะ วันนี้แม่สวยไทยนิยมครามสวยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแบ่งปัน ย่ามนะคะ ย่ามใหญ่อย่างดีเลย ขายถูกๆเลยนะคะ ย่ามใหญ่เนาะขายย่ามใหญ่ขายถูกๆเลยนะคะ เมื่อเช้าลงคลิปเสื้อไปนะ เมื่อเช้าลงคลิปเสื้อนะคะ ตัวละ120นะคะขายจะหมดแล้วนะคะ FC ท่านใดที่ยังไม่ได้ก็ F เลยนะคะ F เลยนะคะ มีคนจองเยอะแยะมากมายเลยนะ คุณแม่นันตถาก็จองไว้5ตัว แล้วก็ลูกตุ๊กก็ซื้อไปแล้ว4ตัวนะคะแล้วหลายท่านก็ซื้อตัว2ตัวก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตัวละ120นะคะ F ได้นะคะ ยังมีของอยู่นะคะ ยังมีของอยู่นะคะ ใช้ดีนะแบบคุณแม่ใส่นี่แหละ ใช้ดี free size เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ใส่ได้เหมือนกันหมดเลยนะ คลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็ มีสินค้ายอดฮิตนะคะ อย่างนี้เป็นฝ้ายเขียนมือนะคะ กระเป๋า ที่ลิซ่าหิ้วนะคะ ทรงลิซ่านะคะ ใบเล็กๆ แต่มากด้วยมูลค่าราคาสูงมาก แบบหิ้วดีนะคะ แบบลิซ่าใช้นะคะ เป็นกระเป๋าทรงลิซ่าใช้นะคะ ใช้ดีดีนะคะ เปลืองก็เปลืองเป็นฝ้ายเขียนอย่างดีเลย ปกติขายอยู่ที่950นะคะ ทรงลิซ่าใช้ มีอยู่3ใบเท่านั้นเองเพิ่งเย็บเสร็จนะคะ วันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่500บาทนะคะ พอดีหิ้วพอดีพายนะคะกระเป๋าทรงลิซ่านะคะ พอดีหิ้วพอดีพายนะคะ มีแค่3ใบเท่านั้นเองนะคะ มีแค่3ใบนะ มี3ใบ ปกติขายใบละ850วันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่500บาทนะคะ500บาท เป็นฝ้ายเขียนมือนะคะ เป็นฝ้ายเขียนอย่างดีเลยนะคะ เป็นฝ้ายเขียนอย่างดีเลย หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลยกระเป๋าทรงลิซ่า ฝ้ายเขียนมืออย่างดีเลยนะคะ ใบละ500บาทค่ะ FC ท่านใน FF ได้เลยนะคะ กระตุยนะคะ เป็นกระตุยค่ะตัวนี้นะที่ลิซ่าหิ้วขายดีดีนะคะ ใบละ500บาทค่ะอย่างดีเลยนะ ใบละ500บาทนะคะ อันนี้ใบที่1ค่ะ แล้วก็ ใบที่2ใบที่3มี3ใบเท่านี้นะคะ FC ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F ได้เลยนะคะ500บาทเท่านั้นเองค่ะ500บาท500บาทถูกๆเลยถูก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 นะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย081ค่ะ3804338กระเป๋าทรงริซ่านะคะ500บาทนะคะ500บาทเท่านั้นเองชอบใบไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยไทยนิยมครามสวยได้เลยนะคะ ต่อมามีผืนเดียวนะคะ อยากได้หลายผืนก็ไม่ได้ค่ะ ลายอะไรนะจะเนี่ยลายชินวัตรบอกจะเนี่ยหรือลาย
ไม่รู้
ราชวัตร
ราชวัตรอ๋อ
ลายราชวัตรนะคะ ราคาผืนละ1,500เลยนะคะ แต่วันนี้คุณแม่มาโปรท่านอยู่ที่ผืนละ700 ลายราชวัตรนะคะลายราชวัตรนะคะโอ้โหตัวนี้แพงมากเลยนะคะ ลายราชวัตรนะคะลายราชวัตรนะคะ ดูเหมือนลายเกล็ดเต่าแต่ไม่ใช่นะคะทำยากเป็นลายราชวัตรนะคะ ผ้าดอนกอยลายราชวัตรนะคะผืนละ700มีผืนเดียวค่ะ มีผืนเดียวค่ะ700 บาทลายราชวัตรนะคะ มีผืนเดียวมีผืนเดียวเป็นผ้าดอนกลอยค่ะมีผืนเดียวนะคะอยากได้หลายผืนก็ไม่ได้ นิ่มมากดีมากสวยมากลายราชวัตรนะ ลายราชวัตรนะคะคลามล้วนๆเลยจะมีคลามสไลด์น้ำหนึ่งน้ำสองนะคะน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำเข้มนะคะสวยมาก ลายราชวัตรมีผืนเดียวค่ะ700 บาทค่ะ700 บาทชาวบ้านเพิ่ง เอามาขายให้นะคะ700 บาทนะคะสวยๆเลยนะคะ700 บาทมีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวลายราชวัตรนะ ลายราชวัตรนะคะ มีผืนเดียวนะคะ สวยมากค่ะสวยมากลายราชวัตรนะคะ700 บาทค่ะ ต่อมาก็อันนี้เป็นของชาวบ้านเหมือนเดิมค่ะ โปรโมชั่นท่านนะคะลายน้ำไหลมาใหม่นะคะผืนละ450นะคะ ผืนละ450สวยงามมากเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะอย่างดีหมักโคนเรียบร้อยนะคะ ผืนละ450 บาท สวยค่ะสวยมากเลยนะคะหมักโคนเรียบร้อยแล้วชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ081ค่ะ3804338นะคะสวยงามมากนะคะสวยงามมากเป็นครามนะคะย้อมครามธรรมชาติน้ำหนึ่งแล้วก็น้ำเข้มแล้วก็เปลือกฟางนะคะเป็นลายน้ำไหลอันนี้อย่างดีนะคะของอำเภอวานอน สวยงามมากๆเลยนะคะผืนละ450 บาทนะคะชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ081ค่ะ3804338นะคะ อีกหนึ่งผืนค่ะโอ้งามมากนะคะสวยมากนะคะตัวนี้เป็นคราม น้ำหนึ่งนะคะแล้วก็ครามสีบูยีนนะคะเป็นสไลด์สายฝนนะคะสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะอย่างดีเกรด A เลยแต่ขายถูกมากค่ะผืนละ450 บาทเท่านั้นเองค่ะผืนละ450 บาทเท่านั้นเองนะคะ FC ท่านใดดูคุณแม่อยู่นะคะชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย081ค่ะ3804338แม่สวยสกลนครนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ อย่างดีนะคะ ลายนาครวมพลนะคะสวยมาก
เอ้า รถแม่ด้วยจ้ะ รถแม่จอด
จอดยนต์เนี่ย
เอารถไฟมาจอดหน้าบ้านเรา
รถผู้ใดมาจอดซะ
รถหน้าบ้านเรา
สีอะไร
สีบูดินนะไม่ได้ของลูกค้า
มาแม่แม่จอดไว้ร้านเจ้าก็กล้วยนะ
อ๋อ
ตัวนี้ผืนละ580นะคะ AA Premium ค่ะเพิ่งมาค่ะเป็นลายพญานาคนะคะนาคคู่ใช่ไหมคะนาคคู่นะคะก็เรียกว่านาครวมพลนะคะแล้วก็มีผีเสื้อน้อยนะคะ ตัวนี้สวยงามมากนะคะ AA Premium นะคะ580 บาทค่ะ580 บาทเท่านั้นเองนะคะ สวยงามมากนะคะสีตะกอลายลูกแก้วค่ะสวยงามมากนะคะสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ
อ้าว
ต่อมาค่ะ ต่อมา AA Premium แกะโอบนะคะ AA Premium แกะโอบเห็นไหมคะดอกบัวแดงตรงใจกลางสะเก็ดธรรมนะคะ แล้วก็เป็นดอกบัวตูมนะ ดอกบัวตูมเหมือนกับแบบพุ่มเงินพุ่มทองค่ะสวยมากมีผืนเดียวค่ะ580 บาทนะคะ AA Premium ค่ะ AA Premium นะคะ580 บาทเท่านั้นเองค่ะ AA Premium ค่ะ580 บาทนะคะ580 บาทสวยๆเลยนะคะผ้าคลุมไหล่อย่างดียาว2 เมตรเลยนะคะ ยาว2 เมตรเลยค่ะตัวนี้สีส้มค่ะ รายการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าค่ะ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าสวยงามมาก สวยงามมากนะคะการบินไทยรักคุณเท่าฟ้านะคะ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า AA Premium ค่ะ580 บาทนะคะ580 บาทสวยๆเลยค่ะซื้อเป็นของฝากซื้อกับให้คนที่เรารักนะคะสวยมาก การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า580นะคะ อันนี้สีเดียวกันแต่คนละลายนะคะตัวนี้ลายมงกุฎเพชรนะคะ สีเดียวกันค่ะสีส้มดอกจานนะคะส้มดอกจานนะคะ ส้มดอกจานค่ะ580 บาทนะคะ580 บาท ต่อมาค่ะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ สอนรักนะสอนรักปักหัวใจนะ สอนรักปักหัวใจสวยงามมาก580นะคะ580 บาทเท่านั้นเองค่ะ580 บาทสวยๆเลยนะคะ580 บาท การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าค่ะมี2ผืนค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ580 AA Premium ค่ะ FC ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F ได้นะคะ F ได้เลย580 บาท สวยงามมากโอ้นี่นาคลมพลเหมือนกันมี2ผืนนะคะ ค่ะหมดแล้วนะคะป้า1ผืน2ผืน3ผืน4ผืน5ผืน6ผืน7ผืน ลายน้ำไหลไป2ผืนมาเผือก
อะไรคุณแม่นายแฝงสองผืน
เอาไปมา4ผืนเนาะอันนี้7ผืนยังไม่ได้เอาไปสักผืนใช่ไหม
ไม่ค่ะเอาแต่น้ำไหล
ที่ชาวบ้านเอามาลงเมื่อกี้ต่อมานะคะใบใหญ่ใหญ่อย่างดี
เอาแต่
ใหญ่มากอย่างดีนะคะ ใบใหญ่ใบยาวนะคะซื้อไปขายก็ได้ซื้อไปทำอะไรก็ได้นะคะ
เอ๊ะโตโยต้าหนึ่ง
ใหญ่ยาวมากใหญ่ยาวมากนะคะ
สี่
ผืนใหญ่ใหญ่นะคะเป็นย่ามใหญ่เลยมีซิปนะคะนี่ก็เป็นกระเป๋าใส่ได้ขายถูกๆนะคะขายถูกๆนะคะ ปกติใบใหญ่เราจะขายกันอยู่ที่ใบ350แต่วันนี้คุณแม่มาโปรโมชั่นท่านนะคะ โปรโมชั่นท่านนะคะถูกๆเลยนะคะ199ค่ะ199เอา190ไม่ต้องมี9เลย190
1414
บาทค่ะถูกๆเลย
เอยอด
สวยมากนะคะ FC ท่านใน FF ได้เลย มีอยู่6ใบเท่านั้นเองนะคะชาวบ้านเย็บมาขาย สวยงามเป็นผ้าครามอย่างดีเลยนะ สวยงามมากใบใหญ่นะคะใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากยาวมากใหญ่มากยาวมากเห็นไหมคะ190นะ FC ท่านใดดูคุณแม่รีบ F เลยนะคะช้าหมดอดได้ของดีเลยนะ ใบใหญ่นะคะใบใหญ่ใหญ่นะ ใบใหญ่มากเลยช้าหมดอดได้ของดีใบละ190 บาทใบใหญ่นะคะย่ามใหญ่ย่ามใหญ่นะ ย่ามใหญ่นะเอาเบอร์เป็นติดราคาลูก ขายราคาโปรโมชั่น สำหรับคลิปนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมครามสวยกราบขอบคุณ FC สายบุญนะคะ ชอบ คืนในไลน์ไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ081ค่ะ3804338แม่สวยสกลนครนะคะกราบขอบพระคุณและก็กราบสวัสดีค่ะ